สวัสดีครับครูเดี่ยวนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้กล่าวถึงผลคูณเชิงสเกลาร์ซึ่งเป็นการคูณกันระหว่างเวกเตอร์สองเวกเตอร์ที่ได้ผลลัพธ์เป็นสเกลาร์นะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาศึกษาทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับผลคูณเชิงสเกลาร์กันต่อ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมนะครับ วัตถุประสงค์ของเนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับ ข้อแรก นักเรียนสามารถตรวจสอบว่าเวกเตอร์ที่กำหนดให้ตั้งฉากกันหรือไม่ ข้อสุดท้ายนะครับ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเวกเตอร์ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ ในวันนี้นะครับ เราจะสนใจศึกษาทฤษฎีบทเกี่ยวกับผลคูณเชิงสเกลาร์มาเริ่มกันเลยนะครับ ทฤษฎีบท สี่ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ใดๆ ในระบบพิกัดฉาก สอง มิติหรือ สาม มิติ จะได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับ ศูนย์ ทฤษฎีบทนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้ เราไปดูบทพิสูจน์กันนะครับ เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ใดๆ ในระบบพิกัดฉาก สอง มิติหรือ สาม มิติ ในข้อนี้นะครับ เราจะแบ่งการพิสูจน์ออกเป็น สอง ขั้นตอนนะครับ ในขั้นแรกสมมุติว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v เราจะต้องแสดงว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ศูนย์นะครับ เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับ ศูนย์ อย่างที่เราต้องการ ในกรณีที่เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะครับ เราจำเป็นต้องแสดงกรณีนี้ต่อ จากความรู้ก่อนหน้านะครับ ทฤษฎีบท สาม เราจะได้ว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับขนาดเวกเตอร์ u ขนาดเวกเตอร์ v cos theta เมื่อ theta เป็นขนาดของมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นะครับ ซึ่ง theta เนี่ยมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทีนี้นะครับ จากที่เราสมมุติว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นะครับ ก็จะได้ว่า theta เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นนะครับ cos theta ก็เท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้ว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ สมมติว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับศูนย์ เราจะต้องแสดงว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ศูนย์เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าเวกเตอร์ศูนย์เนี่ยตั้งฉากกับทุกเวกเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพิจารณากรณีที่เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะครับ เนื่องจากเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับขนาดเวกเตอร์ u ขนาดเวกเตอร์ v cos ธีตาเมื่อธีตาเป็นขนาดของมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ซึ่งธีตามีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จากที่เราสมมุติว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นขนาดเวกเตอร์ u ขนาดเวกเตอร์ v cos ธีตาเท่ากับศูนย์ เนื่องจากขนาดเวกเตอร์ u ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ขนาดเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราสรุปได้ว่า cos ธีตาเท่ากับศูนย์ ธีตาเป็นขนาดของมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นะครับ ซึ่งธีตามีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นักเรียนทราบไหมครับว่า cos ธีตาเท่ากับศูนย์ ธีตามีขนาดเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ ธีตามีขนาดเก้าสิบองศานะครับ นั่นคือเราสามารถสรุปได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นะครับ จากทั้งสองขั้นตอนนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะครับ เราก็สามารถนำทฤษฎีบทนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างนี้นะครับ จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดที่จุด A พิกัด สี่ เก้า หนึ่ง จุด B พิกัด ลบสอง หก สาม และจุด C พิกัด หก สาม ลบสอง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก่อนอื่นนะครับ เราจะพิจารณาจากเวกเตอร์ เอ บี นะครับ เวกเตอร์ เอ บี ก็คือเวกเตอร์ที่มีจุด A เป็นจุดเริ่มต้น และมีจุด B เป็นจุดสิ้นสุด เวกเตอร์ เอ บี เท่ากับเวกเตอร์ ลบสอง ลบสี่ หก ลบเก้า สาม ลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับเวกเตอร์ ลบหก ลบสาม สอง นะครับ และเวกเตอร์ เอ ซี นะครับ ก็คือเวกเตอร์ที่มีจุด A เป็นจุดเริ่มต้น จุด C เป็นจุดสิ้นสุด ดังนั้นเวกเตอร์ เอ ซี เท่ากับเวกเตอร์ หก ลบสี่ สาม ลบเก้า ลบสอง ลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับเวกเตอร์ สอง ลบหก ลบสาม พิจารณาเวกเตอร์ เอ บี dot เวกเตอร์ เอ ซี จะได้เท่าไหร่ครับ เวกเตอร์ เอ บี dot เวกเตอร์ เอ ซี เท่ากับเวกเตอร์ ลบหก ลบสาม สอง dot เวกเตอร์ สอง ลบหก ลบสาม ดังนั้นนะครับ จะได้เป็นลบหกคูณกับสอง บวกลบสามคูณลบหก บวกสองคูณลบสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์นะครับ เวกเตอร์ เอ บี dot เวกเตอร์ เอ ซี เท่ากับศูนย์ นักเรียนสรุปอะไรได้ครับ ใช่ครับ จากทฤษฎีบทสี่ นักเรียนจะได้ว่าเวกเตอร์ เอ บี ตั้งฉากกับเวกเตอร์ เอ ซี ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ จงแสดงว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศา โดยใช้ความรู้เรื่องเวกเตอร์ ในตัวอย่างนี้นะครับ ให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และมุม เอ บี ซี เป็นมุมในครึ่งวงกลมดังรูป ในรูปนะครับ จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม มุม เอ บี ซี เป็นมุมในครึ่งวงกลม จะแสดงว่ามุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา จากรูปนะครับ จะได้เวกเตอร์ เอ บี คือเวกเตอร์นี้นะครับ เวกเตอร์ เอ บี เท่ากับเวกเตอร์ เอ โอ บวกเวกเตอร์ โอ บี และเวกเตอร์ บี ซี คือเวกเตอร์นี้นะครับ เวกเตอร์ บี ซี เท่ากับเวกเตอร์ โอ ซี ลบเวกเตอร์ โอ บี เนื่องจากเวกเตอร์ เอ โอ เท่ากับเวกเตอร์ โอ ซี เนื่องจาก เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม และจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ ดังนั้นเวกเตอร์ บี ซี ที่เราทราบว่าเท่ากับเวกเตอร์ โอ ซี ลบเวกเตอร์ โอ บี เราสามารถแทนเวกเตอร์ โอ ซี ด้วยเวกเตอร์ เอ โอ เราจะได้ว่าเวกเตอร์ บี ซี เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์ เอ โอ ลบเวกเตอร์ โอ บี เราจะได้เวกเตอร์ เอ บี dot เวกเตอร์ บี ซี เวกเตอร์ เอ บี นะครับ ก็คือเวกเตอร์ เอ โอ บวกเวกเตอร์ โอ บี dot เวกเตอร์ บี ซี คือเวกเตอร์นี้นะครับ ก็คือเวกเตอร์ เอ โอ ลบเวกเตอร์ โอ บี นักเรียนสามารถกระจายนะครับ นักเรียนสามารถกระจายเวกเตอร์ เอ โอ จะได้เป็นเวกเตอร์ เอ โอ dot เวกเตอร์ เอ โอ ลบเวกเตอร์ เอ โอ dot เวกเตอร์ โอ บี และกระจายเวกเตอร์ โอ บี นะครับ จะได้เป็นบวกเวกเตอร์ โอ บี dot เวกเตอร์ เอ โอ ลบเวกเตอร์ โอ บี dot เวกเตอร์ โอ บี นักเรียนสามารถที่จะรวมพจน์กันได้นะครับ ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ เอ โอ dot เวกเตอร์ เอ โอ ลบเวกเตอร์ โอ บี dot เวกเตอร์ โอ บี เวกเตอร์ เอ โอ dot เวกเตอร์ เอ โอ สามารถเขียนได้เป็นขนาดของเวกเตอร์ เอ โอ ยกกำลังสอง เช่นเดียวกันนะครับ เวกเตอร์ โอ บี dot เวกเตอร์ โอ บี ก็สามารถเขียนได้เป็นขนาดของเวกเตอร์ โอ บี ยกกำลังสอง ดังนั้นนะครับ นักเรียนจะได้เป็นขนาดของเวกเตอร์ เอ โอ ยกกำลังสอง ลบขนาดของเวกเตอร์ โอ บี ยกกำลังสอง เวกเตอร์ เอ โอ นะครับ ก็คือเวกเตอร์นี้ แล้วก็เวกเตอร์ โอ บี ก็คือเวกเตอร์นี้นะครับ ขนาดของเวกเตอร์ทั้งสองเนี่ยก็คือรัศมีของวงกลมนะครับ ดังนั้นจะเท่ากับศูนย์ ตอนนี้นะครับ เราทราบว่าเวกเตอร์ เอ บี dot เวกเตอร์ บี ซี เท่ากับศูนย์ นักเรียนทราบไหมครับว่าเราสามารถสรุปอะไรได้ ครับผม ดังนั้นนะครับเวกเตอร์ เอ บี ตั้งฉากกับเวกเตอร์ บี ซี นั่นคือมุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นนะครับ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศา มาดูกันต่อในตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จงแสดงว่าในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ผลบวกของกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุม เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านทุกด้าน ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเริ่มจากกำหนด A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ให้เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ A B และเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ A D ดังรูปนะครับ ในรูปนะครับ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ A B เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ A D เราต้องแสดงนะครับว่าผลบวกของกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุม นั่นก็คือ A C ยกกำลังสองบวก D B ยกกำลังสองเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านทุกด้าน นั่นก็คือ A B ยกกำลังสองบวก B C ยกกำลังสองบวก C D ยกกำลังสองบวก D A ยกกำลังสองนี่คือสิ่งที่เราต้องแสดงนะครับ เราทราบว่าเวกเตอร์ B C นะครับ เท่ากับเวกเตอร์ V เวกเตอร์ C D นะครับ เท่ากับลบเวกเตอร์ U เวกเตอร์ D A นะครับ เท่ากับลบเวกเตอร์ V เวกเตอร์ A C นะครับ เท่ากับเวกเตอร์ U บวกเวกเตอร์ V แล้วก็เวกเตอร์ D B นะครับ เท่ากับเวกเตอร์ U ลบเวกเตอร์ V นะครับ ดังนั้นนะครับ A B ยกกำลังสองบวก B C ยกกำลังสองบวก C D ยกกำลังสองบวก D A ยกกำลังสองเท่ากับขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสองบวกกับขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสองบวกกับขนาดลบเวกเตอร์ u ยกกำลังสองบวกกับขนาดลบเวกเตอร์ v ยกกำลังสองดังนั้นนะครับจะเท่ากับ สอง ขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสองบวก สอง ขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสองต่อไปนะครับมาพิจารณา A C ยกกำลังสองบวก D B ยกกำลังสองเท่ากับขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ยกกำลังสองบวกขนาดเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ยกกำลังสองดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องแสดงก็คือสิ่งนี้นะครับ ขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ยกกำลังสองบวกขนาดเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ยกกำลังสองเท่ากับ สอง ขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสองบวก สอง ขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื่องจากขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง เท่ากับเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ดังนั้นนะครับ เมื่อเรากระจายนะครับ จะได้เป็นเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ v นักเรียนทราบไหมครับเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u ดังนั้นนะครับ เราสามารถเขียนได้เป็นขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสอง บวกสองเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v บวกขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง ต่อไปนะครับ จะมาพิจารณาขนาดเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง ซึ่งเท่ากับเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v เมื่อเรากระจายนะครับ เราจะได้เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ v สังเกตนะครับเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ v dot เวกเตอร์ u ดังนั้นนะครับจะสามารถเขียนได้เป็นขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสองลบสองเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v บวกขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง เมื่อเรานำมารวมกันนะครับ เราจะได้ขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง บวกขนาดเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง เท่ากับด้านนี้นะครับ ซึ่งสามารถรวมพจน์นะครับ แล้วก็หักล้างบางพจน์นะครับ ซึ่งสามารถเขียนได้เป็น สอง ขนาดเวกเตอร์ u ยกกำลังสองบวกสอง ขนาดเวกเตอร์ v ยกกำลังสอง ดังนั้นนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย ผลบวกของกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุม เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านทุกด้าน ไม่ยากใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่เรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ นักเรียนสามารถตรวจสอบว่าเวกเตอร์ที่กำหนดให้ตั้งฉากกันหรือไม่ นักเรียนสามารถใช้ทฤษฎีบทสี่ในการตรวจสอบนะครับ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ใดๆ ในระบบพิกัดฉาก สอง มิติหรือ สาม มิติ จะได้ว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v เท่ากับศูนย์ ในข้อต่อไปนะครับ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเวกเตอร์ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ จากตัวอย่างนะครับ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเวกเตอร์ ใช้ในการแสดงว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศา นอกจากนั้นนะครับ นักเรียนยังใช้ในการแสดงว่าในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ผลบวกของกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุม เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านทุกด้าน สุดท้ายนะครับ ครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนไว้ฝึกทบทวน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ